ขอให้คุณค่อยๆ ปรับจังหวะลมหายใจให้ช้าลง ช้าลง จินตนาการว่าคุณกำลังนอนอยู่บนพื้นหญ้านุ่มๆ ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ สายลมอ่อนๆ พัดผ่านผิวของคุณ พาเอากลิ่นหอมของดินและใบไม้เข้ามาทักทาย ร่างกายของคุณกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่า กิ่งก้านของความรู้สึกค่อยๆ แผ่ขยายออกไป ไร้กรอบ ไร้รูปทรง ไร้ข้อจำกัด ลึกเข้าไปในป่าดึกดำบรรพ์มีต้นไม้ใหญ่ยักษ์ต้นหนึ่งยืนตระหง่านมานานนับพันปี ลำต้นของมันกว้างขนาดที่คน10คนโอบไม่รอบ แต่ทว่าลำต้นของมันบิดเบี้ยว ตะปุ่มตะป่ำ กิ่งก้านงอหงิก และเนื้อไม้ก็เต็มไปด้วยตาไม้ที่แข็งกระด้าง วันหนึ่ง มีช่างไม้เดินผ่านมาเห็น เขาเดินวนดูรอบต้นไม้ แล้วส่ายหน้าด้วยความดูแคลน ต้นไม้นี้ช่างไร้ประโยชน์สิ้นดี ลำต้นก็บิดเบี้ยว เอาไปทำเสาบ้านก็ไม่ได้ กิ่งก้านก็คดงอ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ได้ เนื้อไม้ก็หยาบ เอาไปแกะสลักก็ไม่ได้ ช่างน่าสมเพชเสียจริง แล้วช่างไม้ก็เดินจากไป เลือกตัดแต่ต้นไม้ที่ลำต้นตรงสวย เนื้อไม้เรียบเนียน เพื่อนำไปใช้งาน คืนนั้น ต้นไม้ใหญ่ได้ไปปรากฏในความฝันของช่างไม้ และเอื้อนเอ่ยด้วยเสียงที่ก้องกังวานดั่งเสียงฟ้าร้อง เจ้ามนุษย์เอ๋ย เจ้าหัวเราะเยาะว่าข้าไร้ประโยชน์ แต่เจ้ารู้ไหมว่า เพราะความไร้ประโยชน์ของข้านี่แหละ ข้าจึงรอดพ้นจากคมขวานของพวกเจ้ามานับพันปี เพื่อนๆของข้าที่พวกเจ้าชมว่ามีประโยชน์ ลำต้นตรงสวย ล้วนถูกตัดโค่นไปทำบ้านเรือนจนตายไปหมดสิ้น เพราะข้าไม่สามารถถูกใช้งานโดยใคร ข้าจึงมีชีวิตยืนยาว แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงา แก่นกหนูและผู้เดินทางได้พักพิง นี่คือประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ของการเป็นสิ่งที่พวกเจ้าเรียกว่า ไร้ประโยชน์ ในโลกความเป็นจริง เรามักถูกกดดันให้ต้องเป็นคนเก่ง ต้องเป็นคนมีประโยชน์ ต้องประสบความสำเร็จตามแบบแผนที่สังคมขีดไว้ จนบางครั้งเราเผลอตัดแต่งกิ่งก้านของตัวเอง บิดเบือนธรรมชาติของตัวเอง เพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่ค่ำคืนนี้ ปรัชญาเต๋าบอกกับคุณว่า คุณไม่จำเป็นต้องมีประโยชน์ในสายตาใคร เพื่อที่จะมีคุณค่า ความบิดเบี้ยว ความแปลก หรือสิ่งที่ดูเหมือนข้อด้อยของคุณ อาจเป็นเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ และทำให้คุณมีชีวิตที่อิสระ ตอนนี้อนุญาตให้ตัวเองเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น ไม่ต้องพยายามยืดตัวให้ตรง ไม่ต้องพยายามขัดเกลาผิวให้เรียบ แค่ดำรงอยู่ หายใจ และแผ่กิ่งก้านของจิตวิญญาณของคุณออกไป คุณสมบูรณ์แบบแล้วในแบบที่คุณเป็น หลับฝันดีภายใต้ร่มเงาของตัวคุณเอง